ໂອ້ໂຫ
แสนหนึ่งสาม
ຮະ
แสนหนึ่งสามสิบโล
แสนหนึ่งสามสิบตัว ค่อยต่ออยู่บ้านนะโอ้ยจนบ่ไปโรงเรียนแล้วแหล้วข่อย เอานี่ เอาโตจากตัวนี้สองสี่ห้า ห้าตัว ไปเบิ่งต่อน้องแอนไปเบิ่งต่อน้องแอน อ่า นี่ ต่อน้องแอนอยู่ดงโพสี ปุ๊ ฮ่าฮ่า น้องแอนแหลวเอ้ยน้องแอนมาเคาะพี่น้อง เออไปถามมันก่อนเพิ่งขายตัวเท่าใด น้องแอนบ่ลกคน ปิ้ว อ่ะโอ้โห
แสนหนึ่งสาม
ฮะ
แสนหนึ่งสามสิบโล
แสนหนึ่งสามสิบตัวอ๋อ
คือเป็นนี่เลย แต่ว่ายังไม่ได้ขาย
เออ เอาเทื่อละสองสามตัว ยังน้อยพอได้สาม
โอ้ครับ
ได้สามตัว กินฮอดบ้านอยู่เลย <laughs> อยู่เสียงขวาง แต่ว่าพอค่อยต่อเป็นนกแอ่นแหลวอันนี้นกแอ่นหมอคอเหรอ
นกแอ่นอันนั้นก็ได้
เออ
ต้นยามนกแอ่นเหลวก็ได้
ค่อยต่ออยู่บ้านนะโอ้ยจนบ่ไปโรงเรียนแล้วแหล้วข่อย เออเก็บนกแอ่น
เปิด
นี่ ฮะ เออ
เวลาจะมีเวลาลุกเต็มห้องแล้วเนาะ ไม่ใช่นกไทยแล้ว
อืม
โอ้ยตายได้จากตัว
สาม
ไม่รู้หรอก
อืม อืม ฮะ เป็นยังก็แสนหนึ่งเจ้าตัวก็
อ่าโลสามสิบ
โอ้ โอ้ถ้าลกแสนหนึ่งสามสิบตัวเนาะถ้าบุลกบุเคยขาย โอเค มันใหญ่กว่าตัวนั้นนะ
นกยากบ่นกนี่
บ่บ่ปานใดบ่ปานใด ดวงยากได้บางตัวคน
ถ้าคือนกจอกบ่
ลองมึงแม่ลองมึงนะลอง
ฮะ
ลองลองมึงแล้วนะซิดมึงลองลกเลยนะมึงจะพูด อืมอืม
นกนี้ง่ายกว่านกจ่อหลายหลายเท่าเลยแหละ
ปันให้ได้ไหมสนะตุ้ยขายไทย
<laughs>
เฮ้ย
เดี๋ยวว่า
บ่ อันขี้เขาก็ได้เอาออกมาบ่
ส่วนหลายคนที่ขวางเขาบอกว่าเอาออก
บ่ขีดบ่ได้ออกนะขีดนะใส่ต้นมันจะขมนะ
บ่ปันให้ไหม
เดี๋ยวให้เราต่อกัน
มันค่อยยังเอากินมึง
มันก็ซื้อจากแสนหนึ่งเด้
เดี๋ยวก็ถามเราเดี๋ยวนี้ให้เขาต่อ
เอ๊บ
เดี๋ยว
โอ้บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าสิฟ้าเบื่อบ่ล่ะ
ฮะ
ฟ้าเบื่อบ่เรือฟ้าไปเรียกบ่
รู้อยาก
ฟ้ามือใส่
<laughs> มือเฮือนนะนะผม
ค่อยสิต่อนกมันได้ค่อยนับให้
แล้วชิ้น
เออนี่เขาเอานี้เลยนะนี่นะ
มาขอสิงามให้เจ้านี่เอาโตจากตัวนี้สองสี่ห้าห้าตัวได้ห้าตัวไปอืมเออ
โอ้ยามรถเอ็นแล้วคักไอ้นี่เลย
เออนั่นแหละพ้นครับ
ไม่เคยอยู่นี่ได้บาทหนึ่งห้าสิบหกสิบก็มีนะ
ว่า
เดินเหนือดิ
อืม
เดินบอลมันเกีย
เออ
แต่ปีนี้ค่อยฝรั่งบ่ได้มาอยู่
อืม
เดินจนหกเบิดดีนะ
อืม <laughs>
บ่ได้อยู่นะมีแต่เวียกแต่เวียก
อืม
เข้าได้หลายเนาะปีนี้ลงดีปีนี้นะ
อืมเนี่ยตัวนี้ก็แม่นได้เนี่ยบอนี่พี่นี่
แม่นหรอวะ
นี่
บ่แม่นแล้วตัวนั้น
ต่อน้องแอนเบิ่งต่อน้องแอน
มันตายแล้วตัวนั้น
ดีแล้วดีแล้วน้ำจะเปิดแล้ว
นกตัวนี้ไปที่ได้บาทห้าบาทหกก็สมควรแล้ว
โอ
อื้ม
ฝรั่งมันบดจับเด้
อืมนกอันนี้บ่ได้ลงเลย
โอ้เป็นนี่เลย
เออมันหลายออกออกออกบัตรละหน่อยอีกวันนึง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 อ่าอีกอีกอีกโอ๊บได้สองได้สองตัวไปอืมอืมอืมเนาะ
เราได้ตามตามมานะท่านเจ้าเคยกิน
แขนเออไงคือนะ
ดึงสายดึงสายนี่กำลังเอาสายอ่าสายหนึ่งไล่สองดงพุสีหนองคายสายขึ้นแล้วเด้อสายขึ้นแล้วเด้อสายขึ้นวิดดินแล้วเด้อสายขึ้นวิดดินแล้วเด้อ
ได้หลายวะ
ก็ได้อยู่
เขาจะซื้อเท่าไหร่
เออกำลังติดตามเด้อเพราะว่า
สี่สิบตัวแสนหนึ่ง
เดี๋ยวแค่เวียกก็อันตัวนี้ก่อนมันคาหน่อยนึง
สี่สิบตัวแสนหนึ่งลกเอาได้เลยเลย ลกง่ายๆหนึ่ง
สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดตัว
เออปกติราคาสามสิบตัวแสนหนึ่ง
หับทราบหับทราบ ขอนำเรา
เดี๋ยวเพิ่งนกอันเดี๋ยวเพิ่ง
นกแอ่นนะนะนกแอ่นมาเคาะ
เดี๋ยวเพิ่งเนอะ
บ่แม่นนกแอ่นแล้ว
นกแอ่นนี่มันกินอะไรจิบลิ้นนกแอ่น
บ่ก็คือข้องเขาเอาเงินไปค่าอยู่ตลาดห้องการเท่านั้น
บ่
ตายแล้วพี่
ตายแล้ว
ตัวนะ
ยี่สิบตัวพอละตัวหนึ่ง
นกตัวนั้นมันชีวิตตัว
อืม
การการขนาด
ยามัน
มัน
ขนาด
มันอยากหยาบนึง
ขนาดลกอัน
อืม
ลกสิบห้าตัวเออซาวตัวน้องเมียมาให้หน้าบูดหน้าเบี้ยวเมียกันเลย